อ้าวรู้ไหมว่าจังหวัดจันทบุรีมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนบ้างที่น่าไป
ดูซิสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองจันทร์นะ และที่เป็นประวัติศาสตร์ของอำเภอแหลมสิงห์ก็จะมีคุกขี้ไก่ ตึกแดง หรือมีอีกที่หนึ่งก็จะเป็นป้อมไพรีพินาศหรือว่าเป็นธรรมชาติต่างๆ และถ้าเกิดเนยอยากรู้และไขข้อความสงสัย งั้นเราจะพาเนยไปมุ่งสู่อำเภอแหลมสิงห์กันเลยงั้นไปกันเลย
ไป
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดจันทบุรี และสถานที่ท่องเที่ยวนี้นะคะ ก็จะเป็นประวัติศาสตร์ของชาวจันทบุรีค่ะ ดิฉันนางสาวชลดานามรักนะคะ และมีเพื่อนที่จะมาให้ความรู้สองคนค่ะ นี่คือนางสาวพรกนกเอื้อชนค่ะ และนี่นะคะก็คือนางสาวพิมชนกกระต่ายวงจันทร์ค่ะ คุกขี้ไก่ เป็นคุกโบราณ เมื่อฝรั่งเศสได้เข้ามายึดครองจังหวัดจันทบุรี และได้สร้างคุกขี้ไก่นี้ขึ้น เพื่อกักขังนักโทษชาวไทย ที่ได้ต่อต้านกับชาวฝรั่งเศส ชั้นบนเป็นที่เลี้ยงไก่สำหรับถ่ายมูลใส่ศีรษะนักโทษข้างล่าง คุกขี้ไก่ เป็นลักษณะอาคารสี่เหลี่ยมจัตุรัส ขี้ไก่มีขนาดกว้าง4 คูณ 4 เมตร สูง 10 เมตร เมื่อเราเดินผ่านเข้าไปภายในคุกขี้ไก่ เราได้พบรูปร่างลักษณะภายใน เป็นลักษณะตัวตึกสองชั้น มีร่องรอยของช่องลมใส่คานพื้น ชั้นบนมีช่องลมระบายอากาศทั้งสี่ด้าน ชั้นล่างมีช่องลมระบายอากาศเช่นเดียวกัน เมื่อแหงนมองไปด้านบนสุดของคุกขี้ไก่ ปัจจุบันไม่มีหลังคา มองเห็นท้องฟ้าอย่างสวยงาม เดินออกมาสู่ภายนอกคุกขี้ไก่ ได้ชมภูมิทัศน์รอบตัวคุกขี้ไก่ สวยสดงดงาม
นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดจันทบุรีนั่นก็คือตึกแดง เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปเยี่ยมชมกันเลยนะครับ เชิญครับ
แดงตั้งอยู่ที่ตำบลปากน้ำแหลมสิงห์ บริเวณท่าเรือแหลมสิงห์ ใกล้กับคุกขี้ไก่ เดิมเป็นป้อมปัจจามิตร ซึ่งสร้างในสมัยรัชกาลที่ 3 ต่อมาฝรั่งเศสเข้ายึดเมืองจันทบุรี ได้รื้อป้อมแห่งนี้ลง และสร้างตึกแดงขึ้น เพื่อใช้เป็นที่พักและกองบัญชาการทหารฝรั่งเศส เป็นตึกชั้นเดียว สีแดง หลังคามุงกระเบื้อง
ปลายแหลมนี้มีก้อนหินอยู่สองก้อนนะครับก้อนหินสองก้อนนี้มาโดนคลื่นลมทะเลซัดอยู่ตลอดระยะเวลา500 กว่าปีจึงเหมือนกับสิงห์สองตัวหมอบเฝ้าอยู่ที่ปลายแหลมเหล่านี้ก็จึงได้ชื่อว่าแหลมสิงห์
ได้เล่าเรื่องราวของตึกแดงให้พวกเราฟังอย่างมากมาย ตราสัญลักษณ์บนปืนใหญ่เป็นรูปเหยี่ยวคาบงู ปืนใหญ่สมัยโบราณมีไว้ให้ชม มีน้ำหนักพอถือได้ อาคารมีห้องนิทรรศการมีเกี่ยวกับประวัติของตึกแดง นิทรรศการเรื่องราวย้อนรอยของเมืองจันทร์ในอดีต หินรูปหัวสิงห์หน้าเขาแหลมสิงห์ ถึงสมัยรัชกาลที่ 5 มีเรื่องราวประวัติการฉลองเมืองจันทบุรีในอดีตที่ผ่านมา เป็นอีกที่หนึ่งคือรอยสีแตกของผนังปูน เป็นภาพในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นภาพที่น่าอัศจรรย์อย่างยิ่ง
รีพินาศ เป็นป้อมปืนสร้างขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยพระยาอภัยพิพิธ เจ้าเมืองจันทบุรี สร้างเมื่อพุทธศักราช 2377 เตรียมรับศึกญวนที่มาทางทะเล ต่อมาในพุทธศักราช 2400 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประพาสมณฑลจันทบุรี ได้พระราชทานนามป้อมนี้ว่า ป้อมไพรีพินาศ อยู่คู่กับป้อมพิฆาตข้าศึก หรือป้อมพิฆาตปัจจามิตร ปัจจุบันถูกตึกแดงทับไว้ ภาพ พุทธศักราช 2447 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้า ให้พระยาศรีสหเทพจัดงานฉลองเมืองจันทบุรี หลังฝรั่งเศสคืนดินแดนชาวจันทบุรีในสมัยนั้น ได้ร่วมกันสร้างองค์พระเจดีย์ครอบพระเจดีย์องค์เดิม ซึ่งพระพิพิธสร้างไว้บนป้อมไพรีพินาศ
เนวันนี้เราก็ได้พาเนไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดจันทบุรีแล้วเน มีความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็มีความรู้สึกดีใจประทับใจ แล้วก็ได้ไปเก็บเกี่ยวความรู้มามากมาย เราจะเอาความรู้อันนี้ไปเผยแพร่ให้น้องๆฟัง สถานที่มันสวยงามมาก ประทับใจมาก
แล้วถ้าเกิดครั้งหน้านะอ้อนมีสถานที่ท่องเที่ยวไหนในจังหวัดจันทบุรี อ้อนก็จะพาเนและเพื่อนๆพาไปดูอีก สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่คอยฟังคำแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดจันทร์ของพวกเราและคราวหน้าเราจะไปกันที่ไหนก็ต้องไปติดตามต่อกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ